นี่พี่ทำไมเดินไม่มองทางเลยอ่ะ ช่างเหอะ พี่คงมองไม่เห็นหรอมั้ง
นี่ นายบ้าหรือเปล่า นายต่างหากที่จู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าจะมีปัญหานะก็คงเป็นที่ตัวนายอ่ะ
นี่มองไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
ไม่คิดเลยนะว่าแถวนี้จะมีสาวสวยซะด้วย
นั่นน่ะสิ สวยจริงอะไรจริงนะเนี่ย
แล้วนี่จะไปไหนจ๊ะ
เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านมา
ช่วยด้วยค่ะ
ดีนะ เฮ้ยพวกมึงจะทำอะไรอ่ะ โอ๊ย นี่ พี่ ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อ่ะ ผมอุตส่าห์ช่วยพี่ได้รับบาดเจ็บด้วยอ่ะพี่จะมาเดินหนีกันแบบนี้เลยเหรอ
จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่เอาอ่ะ พี่เห็นผมเป็นคนแบบไหนกัน ผมอุตส่าห์เต็มใจช่วยพี่อ่ะ ไม่รู้จักขอบคุณนะสักคำเลย
หยุด ไอเด็กเหลือขอ เห็นลูกสาวฉันตาบอดคิดจะทำยังไงก็ได้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม
เมยเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
แม่คะเรื่องทั้ง
เด็กสมัยนี้มันร้ายจริงๆทำได้แม้กระทั่งคนตาบอด ไปไปไหนก็ไป ไปเมยกลับบ้านกันเถอะลูก
หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
นี่นายตามฉันมาทำไมเนี่ย
แล้วทำไมผมต้องตามพี่มาด้วยอ่ะ ผมไม่เดินตามคนไม่มีน้ำใจแบบพี่หรอก วันนั้นอ่ะผมช่วยพี่บาดเจ็บด้วยขอบคุณสักคำก็ไม่มี
ขอบคุณ
เดี๋ยว ใครเขาขอบคุณกันแบบนี้อ่ะ
แล้วต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
เลี้ยงข้าวผมสักมื้อสิ
นี่เลือกให้ฉันมาเลี้ยงข้าวเนี่ยนะ นายคิดดีแล้วเหรอ
ใช่ ก็ผมชอบแบบนี้อะ เอ้า นี่พี่ก็ยิ้มเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
รีบกินได้แล้ว
นี่พี่ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาพี่ไปสูดอากาศข้างบนนู่นเอง
ที่ไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ยแหละอ่านี่ไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยววันเนี้ยผมจะดูแลพี่เอง ทำยังไงวะเนี่ย โอเคมา อากาศเป็นไงบ้าง เฮ้ย โอเคป่ะ ตอนเนี้ยเราอยู่ห่างจากพื้นน้ำทะเลประมาณ สองพัน กิโลเมตรระวัง อ้าวระวังเดินมาก้มหัวนิดนึง โอเค ถึงที่พักแล้วครับนั่งพักก่อน เออพี่ อะไรติดปากพี่อ่ะ
เฮ้ย ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
ไม้อยู่ไหน ทำไม
<laughs> ทำไมอ่ะ เหนื่อยจังเลยขอนอนได้เปล่า
ไม่ได้
เมย ทำไมเพิ่งกลับมาป่านนี้อะลูก ดึกดื่นป่านนี้แล้ว เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวมันอันตรายมากนะลูก
หนูขอโทษค่ะ แต่หนูไม่เป็นอะไรค่ะแม่
ป่ะเข้าบ้านกันเถอะลูก
ค่ะ Dangerous แปลว่าอันตราย แน็ก ตั้งใจฟังหน่อยสิ
อืมแบบนี้นี่เอง
แล้วทำอะไรเนี่ย
พี่ปล่อยผมแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
แน็ก หน้าตาของนายเป็นแบบไหนหรอ
รอตาคุณหายดีอ่ะคุณก็จะเห็นเอง หล่อมาก โอ้ยลม ตา K N W E นี นี หัวเข่า วอ
เฮ้ย มันเด็กหลังห้องนี่หว่า นี่ทำอะไรอ่ะ อ่านหนังสือด้วยเหรอ โอ้โหสุดยอดว่ะ
มึงหุบปากเลยนะ เอ้า พี่เมย์ครับ
ฮะ
วันนี้ผมท่องศัพท์อังกฤษได้อีกเยอะเลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมท่องให้ฟัง wall แปลว่ากำแพง eye แปลว่าตา knee แปลว่าหัวเข่า พี่เมย์ลองทวนให้น้องแน็กฟังหน่อยดิครับ
วอไอมี
บอกไอ้นี่ ผมรักคุณนะ โอ้ย
ทะลึ่งอืม
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตาทำฉันให้ไหวหวั่น
มาพี่ไปทวนศัพท์ให้ผมต่ออีกมา นี่นั่งตรงนี้เลย
ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กัน
อยากได้ใหม่อ่ะ
มันสั่นไปทั้งใจ
ให้มันมากกว่าหัว
ภาพเธอข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธออุ้มไว้
พี่เมย์ วันนี้เป็นอะไรอะไม่พูดจาสักคำ
พี่จะไปต่างประเทศอ่ะ
อะไรนะ
พี่จะไปรักษาตาที่นั่น
ก็ดีเลยอะดิพี่จะได้มองเห็นผมสักที
แต่พี่ไปหลายปีกว่าจะกลับ พี่คงจะเรียนต่อที่นั่นอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่ พี่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ไม่ใช่เหรอ คราวเนี้ย ฝันของพี่ก็จะเป็นจริงสักที
แต่ว่าพี่
แต่ว่าอะไรครับ มันเป็นเรื่องดีนี่ พี่ต้องดีใจไม่ใช่เหรอ
ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
เมย เราไปสนามบินกันได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะตกเครื่องเอานะลูก ไปเราไปกันเถอะ
นี่มองไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
อย่า โอ้ย
ทะลึ่งอืม
มาพี่ไปทวนศัพท์ให้ผมต่ออีกมา นี่นั่งตรงนี้เลย
พี่กลับมาแล้ว
ทุกๆฝ่ายรับทราบผู้อำนวยการคนใหม่กำลังออกจากสนามบินเตรียมกลับบริษัทได้ ครับผม
คนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
สวัสดีครับ ผู้อำนวยการเมย
หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียว
หน้าตาของนายเป็นแบบไหนหรอ
และขอสัญญาจาก
สวัสดีครับ ผู้อำนวยการเมย
ดังฟ้า
หน้าตาของนายเป็นแบบไหนหรอ
ได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
เมยทำไมคุณไม่รอผมล่ะ
เป็นอีนิ วอ
เฮ้ย มันเด็กหลังห้องนี่หว่า
มึงหุบปากเลยนะ จะไปไหนดีครับ
ไปส่งชั้นที่หนึ่งก่อน
ครับ
แน็ก หน้าตาของนายเป็นแบบไหนหรอ
รอตาคุณหายดีอ่ะคุณก็จะเห็นเอง หล่อมาก ทำไมผู้อำนวยการถึงมาที่นี่ล่ะครับ
นายรู้จักชื่อฉันได้ยังไงอะ
เมย
ก็
เมย ไปเราไปกันเถอะ
กาแฟได้แล้วครับ
อ้าว
พอดีว่าผมทำพาร์ทไทม์ที่นี่นะครับ
อ๋อ หนังยางของใครอ่ะฉันขอดูได้ไหม
ได้ครับ พอดีว่ามันเป็นหนังยางของครูสอนภาษาอังกฤษเด็กน้อยนะครับ ผมรู้สึกอยากปกป้องนะ
แล้วทำอะไรเนี่ย
พี่
ขอโทษนะครับ
ผม
มานี่ ออกมานี่หน่อย
อะไรเนี่ยโบ๊ท
มึงคิดจะทำอะไรอ่ะ มึงกับเมยอ่ะคนละชั้นกันเลยนะเว้ย มึงก็เป็นแค่คนขับรถกระจอกกระจอกกับพนักงานพาร์ทไทม์อ่ะ มึงให้อะไรเมยได้บ้าง เชื่อกูเหอะ มึงปล่อยให้เมยอ่ะไปเจออะไรดีๆดีกว่า คิดเอาเองแล้วกัน
แน็ก นายคือแน็กใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้าย นายคือแน็กใช่ไหม
ไม่ใช่
มันต้องใช่สิ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ แล้วก็อย่าตามมาตอแยผมอีกนะ
ไหนนายเคยบอกว่าจะคอยปกป้องฉันตลอดไปไง
ไร้สาระว่ะ
ไหน ขอเอาเอสเปรสโซ่เย็นไม่ใส่น้ำตาล ขอเพิ่มความรักเข้าไปนะ
ร้านปิดแล้วครับ ผมบอกคุณแล้วไง ว่าอย่ามาตามตอแยผม
ทำไมอ่ะที่เมื่อก่อนนายยังตามฉันต้อยๆเลยตอนนี้ให้ฉันไปฝ่ายตามนายบ้างนะ ร้านปิดแล้วเหรอเดี๋ยวช่วยเก็บนะ จะล้างเหรอให้ฉันล้างไหม
ได้แล้วครับ
ใช่
ครับ
แน็กเขาไม่มาทำงานเหรอ
ไม่มาตั้งหลายวันแล้วนะครับ
อืม
เมย นี่มันก็ดึกแล้วอ่ะคุณกลับก่อนเถอะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาหาเขาที่นี่อีกแล้วก็ได้
ฮัลโหล
หรอเอออยากเจอผมเหรอ มาหาผมสิ สุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้น เอาทุกคนทุกคนทุกคน ฟังกูก่อน เดี๋ยวกูขอแนะนำเพื่อนใหม่กู นี่คุณเมย์ผู้อำนวยการบริษัทยักษ์ใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครต้องการหางานทำอ่ะพวกมึงติดต่อเขาได้เลยนะเว้ย ไปไปเปิดไปต่อ ไปขอของขอ คิดว่าเธอรัก
แน็ก นายเมามากแล้วนะ
ทำไมอ่ะ ไหนคุณบอกว่าอยากเข้าสังคมผม แค่เนี้ยทำไม่ได้เหรอ กินเลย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  เฮ้ยตาย แพ้สุดท้ายฉันก็แพ้เธอ
คิดว่าเธอรัก
เธอบอกให้ฉันเลิกกลับไป ฉันก็กลับไป เธอบอกให้ฉันไม่ไหวแล้วตอนสุดท้ายไม่ใช่อย่าง
ฉันนั้นไว้ใจแล้วว่าเธอนั้นใกล้กัน คนที่โง่ก็คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำปลอมๆจากปากของ
เมยกลับ ไม่ต้องสนใจมันหรอกเฮ้ยต่อเว้ย
ไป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  แน็ก เมย์โทรหาตั้งหลายสายทำไมไม่รับ
แบตหมดอะ
เลิกทำตัวแบบนี้สักทีได้ไหม ไปหางานหาการทำไม่ดีกว่าหรอ
นี่ ผมก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วอะ เมื่อก่อนผมไม่อยากเรียนยังไงอะ ตอนเนี้ย ผมก็ไม่อยากทำงานแบบนั้นแหละ
แน็ก
นี่ชบาแฟนผม นี่คุณ นี่ไงเมยอะที่เราเจอคาราโอเกะเมื่อคืน
อ๋อสวัสดี นี่เราไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกเหรอ
พี่ อย่าบอกนะ ว่าตอนนั้นอ่ะ พี่เชื่อคำของเด็กน้อย ที่มีไข่โง่รอพี่ตั้งสี่ห้าปีเหรอ นี่พี่โง่ หรือพี่แกล้งโง่กันแน่ฮะ
นายมันน่าสมเพชที่สุดเลย
แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ
นี่เธอ ฉันเป็นเพื่อนของแน็กนะ ทุกอย่างที่มันทำกับเธออะมันเป็นแค่เรื่องโกหก ตลอดระยะเวลาห้าปีมันรอแค่เธอคนเดียวเลยนะ จนวันนี้ที่เธอกลับมา มันถึงรู้ ว่ามันไม่ได้คู่ควรกับเธอเลย
ไม่ต้องสนใจมันหรอกเฮ้ยต่อเว้ย
ไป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  ไอ้แน็ก นี่มึงโอเคปะวะ ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ชอบเขาแล้วทำไมไม่บอกเขาวะ นี่ไอ้แน็ก มึงทำแบบนี้ทำไมวะ มึงก็รักแล้วก็รอคอยเขามาตั้งห้าปีอะ แล้วทำไมมึงถึงทำแบบนี้วะ
กูว่ากูทำแบบเนี้ย มันดีกับพี่เมย์ที่สุดแล้วอะ ถึงแม้ว่ากูจะเจ็บปวดก็ตาม ช่างมันเถอะ
คนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
เธอไม่มีทางหาเขาเจอหรอก
หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจจะมีให้เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซบไหลฉันดีใจที่เธออยู่ตรงนี้
แล้วเมลอนที่ฝากซื้ออะ แต่งงานกันมาสองปีแล้วนะทำไมแค่ลืมแบบนี้เนี่ย
นี่ไงครับ คุณสั่งทันทีจะลืมได้ยังไง
แล้วทำไมมาช้า
นี่ครับ ของขวัญวันครบรอบแต่งงานสองปีของเรา
ไม่ต้องซื้อแล้วเต็มห้องไปหมดน่ะ
พี่เมย
ฉันก็นึกว่านายจะไปแล้วอ่ะ
ผมจะไปง่ายๆได้ไงล่ะพี่เมย ผมรอพี่มาตั้งห้าปีนะ
เด็กโง่
ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหั
นี่มองไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
รีบกินได้แล้ว
วใจ
ผมโชคดีที่มีเธออยู่ตรงนี้ และดีใจที่เป็นเธอ
หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้
เอ้ย
ทุกลมหายใจ จะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซบไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้